วิธีขยายพันธุ์ว่านงาช้างแคระค่ะ งาช้างแคระนะคะ ใครปลูกไว้นะคะ ในบ้านเป็นสิริมงคลมากๆเลยนะคะ ยิ่งใครที่เป็นผู้หญิงนะ ควรจะปลูกไว้มากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันจะเสริมบารมีให้กับผู้หญิงค่ะ อันนี้นะคะเรามาดูวิธีการขยายพันธุ์กันนะคะอย่างนี้เลยนะ อย่างนี้เลยต้นนี้นะคะก็ ถ้าเขาขายนะคะ เขาขายกันตอนที่ซื้อมาตอนนั้นก็380 บาทนะคะ ตอนนั้นที่ซื้อมา380 บาท แต่ เราก็มาขยายพันธุ์ค่ะ โดยการนี่อย่างนี้เลยนะคะรีออกมาเลยนะคะ เห็นไหมคะ อย่างนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะมาตัด แบบนี้นะคะ ตัดเพื่อให้ แบบแต่งให้มันสวยๆนิดนึงนะคะ ตัดเอาออกแบบนี้เลยนะคะ เพื่อที่จะเอาไปเสียบแล้วก็ปลูกขยายพันธุ์ค่ะ อันนี้นะคะ แกะออกมาเลยนะคะ แกะออกมาเลย อันนี้เลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เขาไม่ตายนะคะ เขาไม่ตายนะ แล้วก็จะทำให้แตกขึ้นใหม่สวยด้วยนะคะ นี่ แกะออกมาเลยนะคะ แกะออกมาเลย อันนี้ก็คือเสียบได้เลยนะคะ เสียบได้เลย เอาไปเสียบลงดินได้เลยค่ะ อันนี้ก็พอแล้วนะคะ อันนี้ปล่อยทิ้งไว้ให้เขาสวยงามค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ ลูกมัน ไม่ใช่ขยายพันธุ์ได้เฉพาะ หน่ออย่าง ใบอย่างเดียวนะคะ นี่คือใบเขาเนาะ แล้วเขาสามารถที่จะเกิดหน่อได้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือหน่อ ของเขาที่เกิดขึ้นมานะคะ เนื่องจากว่าเวลาปลูกแล้วฝนมันก็ตกใส่แล้วดินมันก็หายไปนะคะ เนี่ยค่ะดินมันหายไปนะ อันนี้ยานะ เห็นไหมคะ ดินมันหายไป แล้วก็ เห็นแต่แบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ดินมันหายไปก็เห็นแต่รากแบบนี้เลยนะคะ แล้วมันก็กลัวมันตายเนาะ มันก็เลยแบบแทงเห็นไหมคะ มันแทงหน่อขึ้นมาตรงนี้ค่ะนะ มันแทงหน่อขึ้นมาตรงนี้แล้วมันก็เกิดลูกค่ะ คือต้นไม้นี่เขาก็กลัวเขาตายเหมือนกันนะคะ เขากลัวเขาสูญพันธุ์เขาก็แบบเขาก็เกิดหน่อแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็เดี๋ยวพอ อีกสักหน่อยเราก็ เอาไปแบบ เอาไปชำแบบนี้ได้นะคะเอาไปชำแบบนี้ได้นะคะ นี่มาดูวิธีชำกันเลยค่ะ ก็เป็นกระถางแบบนี้ก็ได้นะคะกระถางเล็กๆนะคะเนี่ยอันนี้มือนะนี่กระถางเล็กๆนะกระถางเล็กๆนะคะแล้วก็ใส่ดินนะคะใส่ดิน นะคะก็เป็นดินธรรมดานะคะดินที่เราปลูกต้นไม้นะคะที่ซื้อมาถุงละ 20-30 บาทนะคะเอามาแล้วเราก็เอา เสียบลงไปเลยนะคะ เสียบลงไปเลย แบบนี้ค่ะแล้วก็กดแน่นๆนิดนึงนะคะ แบบนี้เลยนะคะแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้เลยค่ะอ๋อก่อนที่จะปล่อยทิ้งไว้ก็รดน้ำด้วยนะคะ แล้ว อันนี้นะคะก็คือที่ปลูกนะคะที่ปลูก คือปกติแล้วนะคะอันเนี้ย มันจะไม่ตายนะแต่ทีนี้เนื่องจากว่าวันนั้นไปชนมันแล้วมันก็หักค่ะพอหักปุ๊บมันก็ตายนะคะ หักปุ๊บมันก็ตายก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรเพราะว่ามันเกิดลูกให้เยอะแล้วค่ะเห็นไหมคะอันเมื่อกี้ที่เราแทงไปแค่กิ่งเดียวนะคะมันสามารถแตกออกมา ได้เยอะมากเลยนะคะก็มาดูกันนะคะนี่เห็นไหมคะ มันแตกออกมาเยอะมากเลยค่ะ แตกออกมาเยอะมากเลยนะคะ ได้กี่หน่อเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ เยอะมากๆเลย นี่ค่ะเรามาดูกันนะคะว่า กิ่งเดียวที่เราเสียบไปเมื่อกี้นะคะ เห็นไหมหนึ่งต้นนะคะเอาไปขยายได้นะ แล้วก็ สองต้น สามต้น สี่ต้น ห้าต้นค่ะ พอ เราได้แบบนี้มานะคะเราก็เอาไปใส่กระถางค่ะ เอาไปใส่กระถางนะคะก็ ใส่ดินแบบนี้เลยนะคะใส่ดินก็จะแบบ นี่เห็นไหมเขาก็จะโตขึ้นมาแบบนี้นะโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะเห็นไหม นี่ เลย แล้วก็เห็นไหมนี่ ก็จะโตขึ้นแบบนี้เราก็จะไปเปลี่ยนกระถางไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะไปใส่ตอนนี้ก็จะต้องไปขึ้นกระถางให้มันใหญ่ขึ้นกว่านี้แล้วค่ะกระถางจะต้องใหญ่กว่านี้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการ ขยายพันธุ์ ว่าน งาช้างง่ายๆค่ะ ชอบคลิปนี้นะคะก็กดแชร์นะคะกด แชร์ให้เพื่อนๆไว้ดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ